สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบแอมอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการเปิดใช้กล้องใหม่นะคะ เราอยากมา test สีว่าสีมันเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมาจัด how to นะคะสำหรับเพื่อนๆด้วยนะวันนี้เนี่ยแอมเนี่ยลงสกินแคร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยจะมาลงนะคะเป็น primer spray นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นของ Bobbi Brown เลยนะคะ ก็นำเข้ามาอยู่ใน favorite เช่นกันนะ จะเลือกใช้นะคะเป็นเจ้า L'Oreal นะคะเขาจะเป็นรุ่นใหม่ที่เขาออกมานะคะแอมใช้เป็นเบอร์ สองหกศูนย์ นะคะ ก็จะทาไปเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะบางเบากว่าตัวที่แล้วเพื่อนๆแล้วก็เนื้อมันไม่หนักมากนะคะ จะใช้คู่กับแปรงของไดโซนะคะ เนื้อเขาสบายๆนะคะ รวมถึงคุมมันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ มาต่อกันที่ Maybelline Fit Me นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวคอนซีลเลอร์นะคะ แอมจะใช้เป็นสีเบอร์ สองศูนย์ นะ เบอร์ sand นะคะ แต้มลงไปนะ บริเวณใต้ตานะคะ แล้วก็สันจมูกนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวโด่งดังนะคะในอเมริกานะ แล้วก็ Beauty Blogger หลายคนเนี่ยใช้กันเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเราเพิ่งลองเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งแก้มเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนางเอกของเรานะคะ คือเมลินดานะคะ Lip and Cheek จะใช้เป็นเบอร์สี่นะคะ บอกก่อนว่าใช้แล้วชอบจริงๆ แล้วก็ไม่ได้แบบจะมาสปอนเซอร์กันหรืออะไรไม่มีนะคะ อันนี้เป็นการอยากทำรีวิวเองนะคะ เห็นไหมมันจะเป็นสีที่แบบออกแดงๆ อมนูดๆน้ำตาลนิดนึงนะ มาต่อกันนะคะที่แป้งฝุ่นเลยนะคะ จะใช้เป็นของ เอ็ม ที ไอ นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็น collab กับพี่จอยลิลานีนะ เรื่องการคุมมันเนี่ยอาจจะไม่ได้คุมมันมากนะคะ เหมือนเจ้ารุ่นตลับทองนะ ก็จะค่อยๆ tap ไปเลยนะจ๊ะ ไปเขียนคิ้วมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วของ Beauty Q นะคะ แล้วก็มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะของ Maybelline กับ Heavy Rotation นะคะ ตาแอมจะใช้นะคะเป็น palette ของ Q Place ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีเขาสวยมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยนะคะ
Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more.
มาต่อกันที่ Tarte นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Eyeshadow Pot นะคะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเวลาที่ใช้นะ จะมาใช้นะคะ จะเป็น liner สีน้ำตาลทองนะคะ หัวเขาจะมาในรูปแบบแบบเนี้ย หัวจะเป็นหัวหมุนๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะกรีดไปนะบริเวณปลายตานะ
I miss you. I don't wanna be left alone. No, no. Don't leave me here all alone.
ไปแต่งตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาขอทาลิปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูโทนหน้านะคะ ว่าโทนมันจะออกไปประมาณไหนนะจะได้เลือกสีแก้มถูกนะคะ ก็จะใช้เป็นเจ้าตัวเดิมนะ เนื้อเขาเป็นเนื้อน้ำเพื่อนเพราะฉะนั้นมันจะทาง่ายนะ แต่ว่าเรื่องความติดทนนานเนี่ยมันอาจจะแบบไม่สุดนะคะ <laughs> แอมจะขอลงนะคะ ใช้อันที่เหลือลงเพิ่มนิดนึงนะคะ สีมันสวยมากเห็นไหมเพื่อนๆว่าสีมันแบบดีงามจริงๆนะคะ ต่อมาเนี่ยจะมาต่อที่ไฮไลท์นะคะ ใช้เป็น Mary Lou ตัวเดิมนะ ใช้กันจนแตกหมดแล้วนะคะ ค่อยๆ tap แบบเบาๆนะ บางทีแบบเบื่อๆก็ทาตาสีเนี้ยสีเดียว แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ออกจากบ้านได้เลย แต่งหน้าออกโทนส้มๆ น้ำตาลนวลๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาค่ะ ไปทำผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งสำหรับการม้วนลอนในวันนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย แอมได้ทำคลิปแยกไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถย้อนดูกันได้นะคะ แล้วก็ทำไม่ยากเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยแอมบอกด้วยนะว่า ปกติแล้วแอมใช้เครื่องม้วนแบบไหนนะคะ ผลิตภัณฑ์อะไร แล้วก็เวลาที่ผมมันแอมใช้อะไรในการแก้ผมมันนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็สำหรับ how to นี้นะคะ ถือว่าเป็น how to แรกของปีเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแอมอยากจะมา test กล้องด้วยไงว่าเฮ้ยสีมันเป็นยังไง สีมันโอเคกับเพื่อนๆไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะว่าสีประมาณนี้เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะ มันเป็นยังไงนะคะ ก็อยากรับฟังความคิดเห็นด้วยเนาะ ตอนนี้เนี่ยมี Facebook Page นะคะ แล้วก็มี IG แล้วอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะคะ ก็คิดถึงทุกคนแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีการ meeting ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอรวบรวมความคิดว่าเฮ้ยเราจะจัด meeting ยังไง หรือจะเริ่มอะไรยังไงก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันนะคะคลิปวิดีโอใหม่ค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ
Smell is so lovely, and I will never sell my soul, but you could buy the lease. And don't believe in make believe, just make your ends meet. Say a weekend and a week and never stress a thing. No, we gon' go another day where we don't disagree. And when the sunshine here, regardless if you do believe.